สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้อ๋ออีปูกับแกงหอย
อ๋ออีปู
สวัสดีครับหนุ่มบ้านนานะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พอเด่นเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากน้องน้ำไม่ได้พี่น้องนะฝากหนุ่มบ้านนาจากช่องนะ
โอ้ เป็นกำลังต้มน้ำปลาแดก
เฮียนก็อยู่ข้างกันนี่แหละเฮียนเล่าพี่น้อง เฮียนอยู่ข้างกันนี่แหละพี่น้องกัน
เบิ่งวัตถุดิบพี่น้องเอ้ยเป็นอ๋ออีปูครับผม นะกระปูเพิ่นก็เลย อันนี้หมกหอยเชอรี่นะพี่น้องเนาะกับหอยจูบพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอ็ดกระป๋อเอ็ดเอากระปูกินเสาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้แกงหอย
โอ้แกงหอยกับอ๋ออีปู
แห้งไป
ต่อมาใส่กระปูคือตัวใหญ่ค่ะแท้นี่
อัน มันถือกมอง
โอ้
ไอ้เสียงหลอดเราเอาเถอะ
เอ้าแล้วท่านเห็นดิใส่
มันดี
โอ
เดี๋ยวอองมันหัน
้กล้ามมันพี่น้อง
เอ้ย
ถ้ามันว่าสิจีให้บักคิว
บักใหญ่เลย ต่อไปสิได้เลี้ยงกินแล้วดิพี่น้อง
ก็
ห่วยอันเพอันไปเบิ่งในแม่ไอ้สันแล้วเลี้ยงอยู่นา เลี้ยงอีปูเนี่ยไอ้สันนะผู้สันนะ
โอ
ปูกั้บกบ
ปูมันไตได้เขาต้องเลี้ยงบ่อซีเมนต์
เราก็เลี้ยงบ่อซีเมนต์นี่แหละ4-5 บ่อ
นี่คุณแม่ผมกำลังเฮ็ดแล้วกินนะพี่น้องใส่เสื้อบักแรงได้มัน
ฮ้อนอาบน้ำฮ้อน
ฮ้อน
มันแดดแห้งโพดเนาะ
คืน
มื้อนี้เพิ่นใส่สายเดียว ดาราประจำช่องพ่อเด่น แต่งตัวธรรมดาบ่ได้เด้อดาราเขาต้องแต่งตัวให้พิเศษแหน่จักหน่อย อันนี้ก็กำลังตำบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ แม่เจ้าก็ใส่หลายแท้เจ้ากินได้อยู่บ่ พริกแม่ บ่เผ็ดบ่
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวจะกินได้
เพิ่นยังกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้มันก็สิใส่หม้อ
อ๋อกระปูก่อนบนนี่เลื่อนสิแกงหอยก่อน
ขอกระปูก่อน
โอ้มันกระปูเป็นตาแซ่บเนาะ
เจ้าต้มจนว่ามันบกคุณบ่แม่
มัน ลงบกพุ่นเลย เอาน้ำปลาแดกใส่
บ่เห็นโดนเลยดิ มันร้อยปูนว่าแต่เห็นนี่แหละได้รอบหลายปีแล้ว ครับพี่น้องพอได้คลิปนี้พอได้จงไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคลิปหน้าจะฝากคุณแม่ไหมเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เฮ็ดบ่เป็นไหน เฮ็ดเป็นอยู่
เพราะว่าคลิปมันยาวพอได้อัปโหลดช้าเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับผม
บ้านเต่าบ้านแห่นผู้ใดเนี่ย สวัสดีค่ะ
ไปดับแล้ว
สิไปเอาปลาแดก
เราก็เด็ก
เดี๋ยวว่าทางไปจักเที่ย
อ๋อกระปูพี่น้องเอ้ย นี่นะครับแต่ผมก็บ่เคยกินอย่างเทื่อดอกพี่น้อง
โดนแล้วดิ
เทื่อแรกผมเห็นเพิ่นเอ็ดเนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดบ่เป็นได้รู้จักอยู่บ้านเต่าบ้านแห่นผู้ใดน่ะ ก็อยู่พุ่นตั้งว่า8-9 ปีนะ
เพิ่นเอ็ดเป็นตั้งแต่อยู่บ้านเต่าบ้านแท่นพุ้นติ
อีอ้อยมันก็เกิดอยู่พุ่นพ่อก็เกิดอยู่พุ่น
ชัยภูมิพุ้นบ่
มีบัก
โอ้
มีขวัญได้มาเกิดอยู่นี่คนเดียวเลย อันลุงกี้ไปฮับเอามาว่าเขาประตุนเพื่อนนั่นหนีเมื่ออยู่บ้านเปิดแล้วกับเขาอีเวียงฮัดเท่านั้น
โอ
ก่อนอี
้
พี่น้องคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัด มาอยู่น้ำยาย
ไปเบิ่งคุณแม่คนนั้น
แบบนี้ลูก
อ๋อกับครู
บ่มีไปอยู่เนำเล่าเลยลุงจีเลยเมื่อหาเต่าเลยมาอยู่เลยมามีอีกวันนี้ที่เลย
นี่เขาเล่นกับที่ล้อมหัวเนาะพี่น้องเนาะ
แต่สั้นอีอ้อยมันจะเฮ็ดไปเป็น
เราเฮ็ดกินเก่งเนี่ยยายว่า
เจ้า เก๊
ครับผม
<laughs>
นั่งน้อยเลี้ยงน้องน่ะ
เฮ็ดเป็นตัวอย่างคือกัน
แม่ไปทำงาน
เออเราเอ็ดได้คู่หยาง
อันเพราะว่าหยัง
เฮ็ดแซ่บคือกันล่ะครับเจ้า
อยู่ทางพุ่นก็เจ้าสอนลูกแบบ ออกโรงเรียนพอเข้าโรงเรียนป.1 ป.2เขาเจ้าจะบ่เฮ็ดแนวกินให้กินเขาเจ้าจะเน้นให้ทำงาน
อื ม
ในครอบครัวมียิงได บอกแต่แม่ยิง ทางผู้นะ
เนี่ยเพิ่
ก็มัน
อืม
นเฮ็ดเป็นตัวอย่างเลยยอมรับฝีมือเราอยู่แซ่บ
สิเปลี่ยน เลยเปลี่ยนสุยางบะเนี่ย
น้อยๆยังไม่เฮ็ดได้กินเก่งแต่ครับ
<laughs>
ผู้ใหญ่ๆก็เฮ็ดได้กินบ่เก่งใหญ่
แม่น นี่อีขวัญนี่เฮ็ดแต่ผัดทอดเท่านั้น
เพิ่นนัดไปทางคน
แกงก็บ่ทอดได้
อืม
ไทยบ่
เพิ่นนั่นเพราะว่าใหญ่เลยเด้สก็ไม่ได้ผัวคนไทยก็เฮ็ดตามคนไทยเลย
เพิ่นได้ผัวคนไทยเนาะแต่ก่อนไปคิวเนาะ
นี่แต่เอ้ย เฮ็ดให้กินได้แต่ก่อน
อันนี้ตำยังไง
มันก็เบื่อที่แกงหน่อย
ตำข้าวเบื่อแกงหอยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ใส่ข้าวเบียร์ หอยนะหอยเพิ่น
แกงตั้งห้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตอนเพิ่นปรุงเนาะครับบัดนี้เนาะ
ใส่ตะไคร้น้ำ ให้มันหอมๆมาสิ
เบิ่งเพิ่นปรุงรสชาติมันเนาะครับ โอ้มันก็เป็นตาแซ่บอยู่แหล้วเนาะมันปูเฮ็ด คุณอุตัวอยู่
เบียร์เนาะพี่น้อง นี่หอยเรา หลายปูตัวที่เรามาเฮ็ด มาบ่ทันตอนตัวเป็นๆ
ส่วนที่เฮ็ดได้เป็นชั่วโมงมัน งามมัน
ตัวนี้เพิ่นก็สิใส่อันนี้ ใส่ผักเพิ่นบ่
ผักซี
โอ้มดแดงใส่หลายพี่น้อง
กับ ผักอีตู่
ย่างจับดู
ผักเนาะครับเนาะใส่ผักซีกับผักอีตู่พี่น้องเอ้ย
ได้บ่เนาะพระเอกน้อยข่อยมื้อนี้ได้บ่เด้อ
<laughs>
ได้คลิปพระเอกน้อยบ่เนาะ
ผู้เดี มัน ไปอยู่ทางหน้าบ้านผู้เดียวเตี้ย
ย่างมาพี่อย่าให้มือกล้องย่างไปหาเถอะเว้ย
เตี้ยเอ้ย
หอมผักบัวเนาะ ใส่หากมันนำบ่แม่ เพิ่นว่าถิ่มได้หากมันน่ะ
นี่แหละสิเอา
เพิ่นทุบๆๆใส่เลย
อ่างมันหอมใช่ไหม
หากมันหอม
หาผักซี ขูดออกสักคน
พี่น้องนี่เห็นบ่ ข้าวดีเขาก็กดลวกๆๆๆกันเนาะ
<laughs>
อีสานอาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อกินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ คุณแม่เพิ่นมักกินจังซี่เนาะเพิ่นกับข้าวตลาดเพิ่นก็บ่ค่อยมักดอก มักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาเอง เป็นแม่อ้อยมากก็สิบ่ให้แม่อ้อยเฮ็ดเด้ให้แม่ยายเฮ็ดอย่างเดียว เพราะว่านางเอกก็
<laughs> ติดใจรสชาติเพิ่นติ
ยายเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้บ่แม่นว่าอ้อยเอาแม่เอาเด้อกินแม่แม่กินเด้อบ่ได้เด้ดาราก็ได้ต้องเฮ็ดตลอด
<laughs>
อยากได้อันใดอยากกินอันใดสิแต่งมาให้ขอแต่ว่าบอกแต่ว่าเฮ็ดนะลงมือเฮ็ด เพราะว่า เป็นนั่นประเด็นเนาะเป็นนางเอกสองประเด็นต้องแสดงฝีมือตลอด แม่นบ่ยาย
<laughs> โซลซาตลอดเลย
แม่นอยู่บ่ยายฟังเฮียงยังอย่าซี่บ้างนั่นนี่ ฟังอยู่ผู้อื่นกินก็ว่าแซ่บอยู่นี่ติ
อืม
บ่ยาย แซ่บบ่แซ่บแต่ว่าผู้อื่นกินก็ว่าแซ่บติ แล้วก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดบ่ให้มันเส้นยาวเนาะแม่เนาะจนบ่ใส่ ถ้ามันเส้นยาวหลายมันก็สิ มันสิกัดยากกว่า
โอ้แห้งโดนแห้งหอมพี่น้องเอ้ยออกกระปู
เอาไว้เลยเนาะ
<laughs> เออ เป็นที่คั่วจนน้ำมันแห้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้ผมก็ใส่ผักอีตู ผักนั่งรักบ่แม่
นงรัก
ฮะ
นงรัก
หลงรัก ปาดเสื้อกันใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆ สไตล์อีสานบ้านเนาะ สไตล์คุณแม่จันลาเด้อพี่น้อง
<laughs>
สูตรของเราเนาะ
สูตรของเราสไตล์
พระเอกผมบอกให้แล้วสวัสดีครับยิ้มนะครับยิ้มแน่ยิ้มแน่
โอ้ผมมาแล้วครับป้า
พระเอกผมออกเครื่องแล้ว
ยังไปเอาน้ำก่อนเด้อ
<laughs> ไปเอาน้ำ
มาสู้จู่จักหน่อยนะแม่
อืม <laughs> คลิปนี้ก็พบกันต่ออีกทีนึงนะพี่น้องเด้อมันดนแล้วครับ
สักหน่อย